สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาหาเลาะยิงปลาแถวคลองเก้านะครับ นี่คือปากคลองเก้านะ คลองเก้าธัญบุรีนะครับนี่เป็นเส้นคลองรังสิตนะครับข้างในก็จะเข้าไปคลองเก้าฝั่งโน้นนะ นี่ครับผมมันมีร่องนะแต่มันอยู่ไกลๆ มันร่องอยู่ไกลๆฮะ ไม่รู้จะยิงถึงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลองตามดูนะไม่รู้จะยิงถึงหรือเปล่า ไกลมาก หัวโคตรตายแล้วโดนด้วย นู่น ไปไกลนู่นเลย ไฟสวยครับโอ้โห นี่ ไฟสวยครับ ไอ้เหี้ยสายพันกล้อง นี่ฮะไฟสวย วิ่งดิ วิ่งดิ เอ้ยมันไกลมากเลยนะ วิ่งโดนด้วยเว้ย โดนด้วยเว้ยโดนเว้ย โดนเว้ย โดนเว้ย มาเป็นฝูงเลยนะหนึ่งเมื่อกี้ เมื่อกี้มาเป็นฝูงเลยตัวดีด้วยนี่มันไปทางมันไปทางนี้ผมยิงไปตัวนึงแล้วเนี่ย แต่มันอยู่ไกลหน่อย ไม่รู้โดนตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยจะหลุด <laughs> จะหลุดหรือเปล่านั่นเองวะ มีหลังเปล่าวะ ผมยกไง เฮ้ยได้โอ้ยโดนโดนโดนเต็มเต็ม โดนเต็มอยู่ เนี่ยไซเนี้ยมาเมื่อกี้เป็นฝูงเลยนั่นเอง
ไหนอ้วนตับเลย
เออ เนี่ยมาเป็นฝูงเลย วิ่งสิ <laughs> ไกลเกิน วิ่งไหม ตู้น้ำเปิดแล้วนะเดี๋ยวปลาคงน่าจะลงแล้วน่าจะ ไม่รู้จะลงหรือจะน็อกเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาดูใหม่ <laughs> กำลังล่องมานะครับ โอ้วิ่งแล้วจะเอาขึ้นได้หรือเปล่าแค่นั้น มาแล้ว นั่นไง โอ้ นี่ไซส์ดีอยู่ครับ โดนอะไรวะเนี่ย เอาขึ้นยากครับ ไปดีอยู่ ลงไปเลยลืมกดเซฟ โอ้ย พอดีด้วย แม่ง โดนกิ่งไม้ไปเชือกโดนกิ่งไม้โอ้โหบัดซบ ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่นะมันว่ายมาเมื่อกี้เอ้า อย่าบอกว่าหลุดนะ เอ้าอะไรวะ เอ้า ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> แม่งว่ายย้อนมาเหมือนจะหลุดยังไงไม่รู้ เอ้าใส่พอได้อยู่ครับ นี่เออใส่สวยวันตุ๊บ นะครับใส่สวยอยู่อ้วนตุ๊บ พอมาถึงหน้าเราแม่ง เฮ้ย ยิงแม่งเลย มองไม่ถนัดไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่รู้ มา <laughs> ซ้อนสองซะด้วย <laughs> ไอตัวเล็กมาขวาง เออ ซ้อนสองซะด้วย <laughs> ไอตัวเล็กนี่มาขวางทางอ๋อมันทะลุตัวใหญ่ไปโดนตัวเล็กด้วยนี่ นี่ ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะนี่ครับผลงานของเราวันนี้นะครับ ห้าแต้มสวยๆนะครับ ไซส์กำลังกินครับผม <laughs> โอ้ฝนตกอีกแล้วเลย เสียดายปลากำลังล่องดีๆประตูน้ำเปิดอีกโอ้โหพอออกมาข้างนอกฝนตกอีกปะท้อ <laughs> แต่แค่นี้ก็พอได้กินแล้ว วันนี้กินไม่หมดแน่ โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ